สนับสนุนโดย หนังสือพิมพ์ข่าวกลม น้ำดื่มคอป น้ำดื่มธรรมชาติ สนับสนุนโดย บริษัท ทอมมอส จำกัด โทร ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก ห้า แปด เก้า หนึ่ง หลังจากที่ฟุตซอลทีมชาติไทยชนะอิรัก ได้เข้าสู่รอบฟุตซอลชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ประเทศลิทัวเนีย หลายภาคส่วนร่วมมอบเงินสนับสนุนที่โรงพยาบาลเมดปาร์ค เรามาชมบรรยากาศพร้อมพูดคุยกับคุณอดิศักดิ์ เบญจศิริวรรณ อุปนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล และประธานพัฒนาฟุตซอลทีมชาติไทย
สวัสดีค่ะค่ะท่านคะเอาบรรยากาศของงานวันนี้แล้วความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ครับสวัสดีครับ ก็ในฐานะประธานพัฒนาฟุตซอลก็รู้สึกซาบซึ้งนะครับ แล้วก็ตื้นตันใจอย่างยิ่งนะครับ โดยเฉพาะยิ่งเนี่ยท่านศาสตราจารย์วิชามหาคุณท่านให้เกียรติมาเป็นประธานนะครับนะครับ มีตัวแทนจากท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับ แล้วก็บุคคลสำคัญนะครับ หลายคนนะฮะที่ มาให้เกียรติมา ร่วมงานในวันนี้นะครับ แล้วก็เป็นการ มอบเงินอีกส่วนหนึ่งนะครับ ให้ทีมฟุตซอลชาติไทยนะครับ ซึ่งผู้สนับสนุนทั้งทุกท่านก็ได้มามอบเงินรางวัลให้กับเรานะครับซึ่งเงินรางวัลตรงนี้ก็จะกลับเข้าไปสู่นักกีฬานะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทั้งบรรดาผู้ฝึกสอนนะครับ ก็คือทีมฟุตซอลชาติไทยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ผมก็คงใช้โอกาสนี้ได้กราบขอบพระคุณนะครับในน้ำใจนะครับ ความเมตตาที่ให้กับทีมฟุตซอลชาติไทยในโอกาสนี้ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นกำลังใจที่สำคัญสำหรับเราที่จะทำหน้าที่สำคัญ ต่อไปในการแข่งขันชิงแชมป์โลกที่ใกล้จะถึงนี้นะคือในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็เชื่อว่าการที่ให้การสนับสนุนด้วยนะก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่เราจะเก็บไว้ในใจแล้วก็เอาไว้สู้ ในศึกสำคัญที่กำลังจะมาถึงในในเดือนกันยายนนี้ครับ
ค่ะในส่วนของคนที่เป็นแฟนคลับของทางฟุตซอลเนี่ยค่ะเราสามารถไปติดตามและรับชมได้ทางช่องทางไหนได้บ้างคะ
สำหรับ FIFA Futsal World Cup ในขณะนี้เนี่ยเรา อยู่ในช่วงประสานงานติดต่อนะครับในเรื่องของลิขสิทธิ์ตรงนี้อยู่ นะครับ ซึ่งผมคิดว่าในภายในอีกไม่เกินหนึ่งสัปดาห์ถึงสองสัปดาห์นี้เราจะทราบนะฮะว่าลิขสิทธิ์ตรงนี้เนี่ยจะมีมูลค่าอย่างไรนะครับแล้วเราจะดำเนินการนะครับนะครับ ในฐานะสมาคมกีฬาฟุตบอล แห่งประเทศไทยเนี่ยแต่ว่าก็จะเป็น รูปแบบไหนนะฮะว่าจะครบทุกคู่ไหมหรือว่าจะเป็นเฉพาะ ทีมชาติไทยนะครับตรงนี้ก็จะอยู่ในรายละเอียดที่เราจะได้เจรจานะครับ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะท่านค่ะ
ครับ